เมือ่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะเราก็หลับตาเบาๆพอสบายๆหลับ เมาเมาพอสสบาย,บายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งพื้นเท้าของเราะจะให้ผ่อนคลายอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราตึงเกร็ง ่อ,อนคลายให้หมดแล้วเราก็ประวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทิ่นเนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะแล้วเราก็น,นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาตั้งแต่ปฐมชาชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์สร้างบุญบาร,รมีเรื่อยมาตั้งแต่บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ในทุกๆบุญ ในบุญยกริยาวัตถุสิบประการก็ดีบารมีสิบทัตก็ดีนะให้มารวมกับบุญในปัจจุบันนี้นะเป็นดวงบุญใสใสติดอยู่ใน,นย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลมครอบตัวมันดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ปละด,ดพิษโลกที่จระะิในแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้าใสใสหรือใสเหมือนกระจกขันช่องที่เราส่องเอาหน้านะจ๊ะให้ใสหรือใสเกินกว่านั้น ใสในใสสว่างก็ให้เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสเย็นมันแสงจัน์ในคืนมันเป็นไม่เคืองตาไม่แสบตาไม่จ้าตาใสใสบริสุทธิ์ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะแล้วก็ค่อยๆประคองใจในหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเบาๆสบายบายไปที่กลางดวงบุญนั่นนะ่ะไม่ว่าเราจะนึกได้ขนาดไหนก็ตาม ให้ใจใสใสเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายให้ใจใสใสเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายหยุดนิ่งอย่างนั้นเรื่อยไปเลย โดยทำความรู้สึกฟัดดวงบุญขยายออกไปพร้อมกับร่างกายเราขยายออกไปทำความรู้สึกอย่างนั้นไปก่อนเมื่อใจเรายังหยุดไม่สนิทสมบูรณ์ใจเป็นท่าสำเร็จ นึกอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนการเห็นด้วยใจนั้นจะเห็นต่อเมื่อใจหยุดนิ่งแล้วได้สนิทคือหลุดจากความคิดสับสนตกตะก,กอนตกพลึกนั่นหรือตกศู์ถึงจะเห็นได้ชัดเจน แต่ถึงอย่างไรเมื่อใจเรานึกถึงบุญดวงบุญก็บังเกิดขึ้นต่างแต่ว่าเป็นแค่เพียงความรู้สึกว่ามีอยู่เท่านั้นแหละซึ่งก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะนึกอย่างนั้นไปก่อนส่วนผูท้ที่ใจหยุดนิ่งได้สนิทติดจะตรงกลางกลางกายฐานที่เจ็ด ไสมบูรณ์ก็จะเห็นดวงใสๆเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นหรือเกินไปกว่านั้นคือ,อยิ่งกว่าลืมตาเห็นว่จใจเราหยุดที่สนิทจะเห็นดวงใสอย่างนี้ก็ง่ายว่จใจเราหยุดที่สนิทแล้ว หลุดจากความสับสนวุ่นวายในเรื่องอยากเรื่องคนสัตว์สิ่งของพรรณาการชีวิตอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะเห็นชัดจากความรู้สึกก็จะเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเมื่อใจเราหลุดพ้นจากความมืดในใจ รือที่เราเคยได้ยิ็นวันนิวรนนั่นแหละใจวันเวียงอยู่กับเรื่องกามชันทะความโกรธความวิียาบานความสงสัยความฟุ้งง่วงเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านะั้นเป็นตน้นหลุดมาก็เห็นชัดเลย ถ้าใครเข้าถึงกายธรรมเราก็จะเห็นองค์พระธรรมกายที่ใสๆเกตดอกบัวตงุงเหมือนดอกบัวสัตตบงกฎไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดี จเป็นจอมหมมของท่านซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเป็นจอมหมมที่สมบูรณ์ต่างจากจอมขอมมของมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีเส้นประสกเส้นผมคดเวียนเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ เรียงรายอย่างเป็นระเบียบเรียงรายอย่างเป็นระเบียบทีเดียวอยวันพระวรกายที่สวยงามมากสวยกว่าผู้หญิงงามกว่าผู้ชายสวยงามกว่ากายที่พรมลุปปม่มงามไม่มีทิฏฐิยู่ในอรลยาบาสมาธิ กายภายในจะอยู่ในอริยบทสมาธิและใสบริสุทธิ์ใสเกินใสเกินกว่าความใสใดๆเช่นใสกว่าเพชรจึงเป็นรัตนาอันสูงสุดเกินกว่าลัตนะใดๆในโลกนี้โลกอื่น ในสวรรค์รมหรืออรูปภพรมสวยงามกว่าเพราะมีรัศมีสว่างสวยัยในอริยบทสมาธิเราจะเห็นถ้าได้เมื่อใจเราหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายเนะี่ยซึงเป็นตำแหน่งเดียวกันกับกลางกายของท่านซึ่งมาซ้อนกันด้สนิทจะเห็นได้ทุกทิศ ทุกทางเลยลอบทิศเราทำแค่นิ่งในงนิ่งนิ่งนุ่มเบาเบาสบาย,บายนิ่งนุ่มเบาสบายอย่างเดียว ยืดไม่ต้องไปทำอะไรทำง่ายๆเพราะความจริงมันก็ง่ายๆอย่างนี้แต่เราเข้าใจว่ามันยากเราก็เลยทำยากๆเพราะคุ้นเคยกับโลกภายนอกทีกว่าจะได้อะไรมามันก็ต้องตอ่อสู้ดินลนยากลำบากต้องมีแรงกดดันอะไรต่างๆนั่น แต่ทรัพย์ภายในหรือที่เรารู้จักคุ้นเคยว่าอริยทรัพย์ซึ่งแปลว่าเครื่องปลื้มใจของพระอริยาเจ้าเ่อโลกเรก็ยาทรัพย์กันเป็นเครื่องปลื้มใจสำหรับชาวโลกมีแล้วมันปลื้มอิ่มอ,อกอิ่มใจ ปลอดภัยในชีวิตทับพระอริยเจ้าท่านยกระดับชีวิตเลื่อนไปอีกระดับที่ลึกไปกว่าน,นั้นท่านปลื้มยิ่งกว่านั้นก็ไปอีกนับเท่าไม่ถ้วนเพราะความปลื้มของทรัพย์ภายนอกมีขอบเขตจำกัดและก็มีไซเอฟเฟกต์มีผลข้างเคียงที่เราจะต้องหวาดระแวง กาจะสูญหายด้วยภัยต่างๆแล้วก็ไม่เคยทำให้ใจรู้สึกเต็มอิ่มหรือพึงพอใจอย่างสูมสุดจนกระทั่งไม่อยากได้อีกมันยังไม่เคยมีมันมีแต่ว่ามีแล้วอยากมีอีกไปเรื่อยๆแบบที่ไม่ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง แต่ทรัพย์ของพระอริยเจ้ามันทำให้เกิดความพึงพอใจอสูงสุดปลอดภัยจากจนละภัยลาจภัยอัคขีภัยวาจะภัยภัย,ภย,ภยต่างๆเหล่านั้นไม่มีใครจะมาแย่งไปชิงอะไรได้อยู่ตามลำพังก็มีสุขได้ ไม่เหงาไม่ว่าเวไม่เดียวได้อบอุ่นใจปลอดภัยมีสุขในดตดวตลวงตัวเองแบบไม่ต้องพึ่งพิงหรือพึ่งพาสิ่ง,งใดเป็นตัวงตัวเองในอย่างสมบูรณ์จะพึงพอใจกับหยุดกับนิ่งอย่างเดียวเพราะเพียงแค่นี้ก็ ทำให้สมปรารถนาไปวันต่อว,วันจนกระทั่งไ่ปรารถนาสิ่งอื่นเราเห็นว่าสิ่งอื่นไม่ใช่เป็นแก่นสารไม่เคยประโยชน์แถมมีโทษเชื่ออยู่ในนั้นและก็จะได้มากยากแต่ซับภายในได้โดวยวิธีง่ายๆ แต่มันยากเหมือนเส้นผมบงผังบุกเขา่าันเนี้ยเพราเราไม่เคยคิดว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในตัวจะได้ด้วยวิธีการง่ายๆเราคุ้นกับสิ่งที่ได้มาได้ยากโลกภายนอกกับภายในยมันกลับทลปัดกันอย่างเนี้ยมันสวนทางกันปรากฏว่าสิ่งที่เราปรารถนา กับอยู่ในตัวเราแต่เราเข้าใจผิดามาันอยู่ข้างนอกเพราะมันมีสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจผิดอย่างนั้นเป็นฉากหลังบังคับอยู่มันลอยมาอยู่ตรงกลางไส้กลางเราเหมือนไส้ดินสอนั่นเลยสมมติร่างกายเราเป็นดินสอในไส้ดินสอเนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันมันร้อยเข้ามาอย่างนั้นนี่ตรงกลางมีทิทธิพลที่ทำให้เราไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้เข้าใจผิดว่าตัวเองรู้แล้วเลยไม่ขวนขวายหาความรู้ที่แท้จริงหรือหาสาระแก่นสารของชีวิตที่แท้จริง เข้าใจผิดหลงผิดรู้ผิดไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้เนะียมันลอยอยู่ตรงนั้นแหละรจศสาวไปตามสิ่งที่ลอยกับมาเราจะเห็นเมื่อก็ยังมีฉากหลังดีฉากหลังดีซ้อ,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 อนี่เยอะแยะมากมาย ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเทวดาก็โดนอย่างนี้เหมือนกันพรมรูปพรมโดนหมดโดนหมดวันนั้นสัสมอมุทธเจ้านี่กว่าจะมารู้แจ้งเห็นแจ้งตัวนี้ได้ก็ต้องมีบุญบรารมีมากๆม,ม,มีมากเพราะสั่งสมมากอย่างถอนนึง มากในระดับที่เกิดธรรมจักขุญาณทัศนะเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะสั่งสมความหยุดนิ่งมาตลอดคือปลดปล่อยทรัพยบไปนอกแสวงหาทรัพภไยในอย่างนี้มาตลอดทุกชาติทุกชาติตั้งแต่บาร,รมียังอ่อนอ่อนอยู่กระทั่งมาบาร,รมีแก็แก่สั่งสม ถึงจุดที่เขากันไม่อยู่ความสว่างมันเกิดขึ้นด้วยใจที่หยุดนิ่งที่ไม่ต้องการอะไรแล้วปล่อยวางหมดแม้ชีวิตอะไรจะมาเกินชีวิตจะเป็นไม่มีแล้วมันเป็นที่สุดของมนุษย์เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของมนุษย์ลมหายใจเนี่ยคือชีวิตเมื่อ ไม่เอาอยากได้สิ่งที่ดีกวบนี้ก็ต้องปล่อยอย่างหนึ่งจะไปเย็บเรือสองแคมไม่ได้ต้องปล่อยไปสักลำถึงจะขึ้นอีกลำได้ปล่อยเรือผุผ,ผูพังพังเขาไปหาเรือหรือเรือนที่มั่นคงเป็นนิลันดอนชายก็หลุด แล้วก็เห็นมาตามลำดับอย่างที่เคยถ่ายทอดให้ฟังนั่นแหละกระทั่งเขาถึงกายทาถึงตรงนี้แล้วทั้งก็มองเห็นมันมันลอยยังไงมังครับยังไงก็อเอาบาร,รมีสามสิบทัศนสู้มันให้หยุดกันนิ่ง นิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเลยเางที่รวมประชุมของบร,รมีสามสิบทันก็จะขับเคลื่อนให้หลุดจากที่เขาบังครับแล้วก็พ้นไปเลยหลุดแล้วก็พ้นเข้าถึงกายธรรมราตพนอาหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้นแล้วถ้าก็มองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนก็ เจออย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่เหมือนใ้อุปมาเหมือนใจดินสอก็คืออาวิชาความไม่รู้ที่ยังมีจากหลังก็ส่งมอนัดบังคับให้สร้างบ้านสร้างเรือนคืออัตภาพนี่เกิดบ่อยบ่อยก็แก่บ่อยบ่อยเจ็บบ่อยบ่อยตายบ่อยบ่อยทุกข์บ่อยบ่อยไม่รู้บ่อยบ่อยไปอบายบ่อยบ่อย ไปสุคติบ้างบ่อยบ้างไม่บ่อยมอั่งหลับกันไปอย่างนั้นวนไปเวียนมาก็เรียกว่าอยู่ในวัฏฏะความวนคือวนไปเกิดเป็นน่นเปน็นนี่เพราะไม่รู้เรื่องราวเหล่านีนะ้ไอ้ที่ไม่รู้เพราะว่ามันไม่เห็นแจ้งจึงไม่รู้แจ้งไม่เห็นแจ้งเพราะมันมืด อัตาละมั่นมืดแล้วก็ถูกขอร้อยบังคับตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใช่ติดในรูปเสียงเกลดสมบัติธรรมลมคนสัตว์สิ่งของสิงมีชีวิตไปม,มีชีวิตอำนาจวาสนาอะไรต่างๆเหล่านั้นไปติดกันไปกับไ,ไปเพลินกันไปอย่างนั้นไปเพลิน แก้ปัญหาสมหวังผิดหวังอะไรต่างๆแล้วเนะข้า,ขากันไปไปเป็นเพลิน,ปน,ปนไปอยู่อย่างนั้นนี่ก็ตรึงก็ตรึงไปติดตรงนั้นนะแล้วก็ให้ลืมตำแหน่งที่สำคัญคือฐานที่เจ็ดเรื่องราวที่สำคัญคือเป้าหมายของชีวิต อะไรต่างๆเหล่านี้บ,บังคับก็จะรู้ได้ก็ต้องมีการมาเกิดขึ้นวัสมมาสมุทเจ้าไปสร้างบารมีในตัวเองสอนแต่ตัวเองไม่สอนใครอย่างเช่นพระปัิเจับพุทธเจ้าจะสร้างบารมีในระดับนักเรียเนยเป็นสาวกเป็นพระอราหันต์อย่างนี้น ก็สามารถลองรับความรู้ที่พระสมมสมุติเจ้าท่านเทศสอนได้ทำตามได้แล้วก็หลุดพ้นไปกับพระองค์เพราะฉะนั้นหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จสำคัญมากชีวิตคือการหยุดนิ่งการเข้ากลาง ไปหาแก่นของชีวิตซึ่หยุดภายในเหมือนแก่นของต้นไม้อยู่ภายในนี่เป็นแก่นของชีวิตยอยู่ในกลางของกลางเพราะนั้นหยุดเนี่ยสำคัญหยุดนิ่งอย่างเดียวจะเปลี่ยนจากภาวะผู้ไม่รู้มาเป็นผู้รู้ได้ผู้ติดข้องมาเป็นผู้ หลุดพ้นกายธรรมราหันตสัมมาสมุทติจ้าลักษณะพิมพ์เดียงไปเลยเมือันกันหมดต่างแตรัศมีและขนาดสว่างสวัยเต็มไปหมดเลยไม่มีการยืนไม่เดินไม่นอนมีแต่นั่งอย่างเดียว เพรกิจที่จะต้องทำแบบมนุษย์ไม่มีแล้วไม่ต้องขอบฉันไม่ต้องขับถ่ายไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่ต้องทำมาหากินทำมาค้ากายหรือทำมาสร้างบารมีอะไรเพราะมันเต็มเปี่ยมหมดทุกอย่างแล้วพ้นภาวะนั้นแล้วแต่ไม่ได้แปลว่ายืนไม่ได้เดินไม่ได้หรือนอนไม่ได้ได้แต่ไม่จำเป็น ก็อยู่ในอวิบทนั่งนิ่งเหมือนพระธรรมก,กายในตัวเราสงบนิ่งใสบริสุทธิ์กิจของท่านมีอย่างเดียวคือหยุดกันนิ่งคข้ามนโรธสมาบัติภายในท่านไปเชื่อมความรู้ของท่านตดต่อก็นไปเรื่ย เพื่อเอาบุญละเอียดให้กับพวกเราาแก้ไขวิบัติบาตจักดิตสิปิบากกร,รมวิบากมานอุปสรรคต่างๆนานานในชีวิตทุกโศกรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมดประคซ้อนผังใหม่ ให้เราสมบูรณ์บริลูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศดสรเสริญสุขมรรคนิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาและลึกชาติได้ในครอบครัวธรรมกายในบุญญาเขตที่สิ่งแี่เราหมู่ญาติวกพ้องสนับสนุนเกื้อหนุนในการสร้างบารมีกันไปด้วยการดำเนชีวิตอย่างผู้ไม่ประมาทไปจนตลอดชีวิต ผังเนี่ยซอนไปถูกพบยุชชาติเลยถึงจุดหมายปลายทางนู่นและวผังปัจจุบันก็เชื่อมสายสมบัติติดในกางกายเราเพราะว่าเราจะมีกายมนุษย์หยาบอยู่ทรัพย์หยาบจะมีความจำเป็นสำหรับ,บเราเพื่อการหล่อเลี้ยงชีวิตไอเดมาซึ่งปัจจัยสี่เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และเพื่อมาสร้างบารมีก็เชื่อมสายสมบัตินี้ไปความปรารถนาของเราที่ได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้วเป็นไปอย่างอัศจรรย์ท,ท,ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปช่วงคนอื่นทำให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์สซนุซมาเราก็ ทำใจหยุดนิ่งนิ่งนุง่มนุมเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นใจใสใสแผ่เมตตาขยายใจของเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งแต่บันพบรุรษบุปการีหมู่ญาเพื่อร่วมโลก สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมอทได้เกิดในกำเนิดทั้งสี่ในภพทั้งสามตลอดแสนกฏจักรวานอน,นันตจักรวานให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้ทำนี้ที่มีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้พ้นทุก ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ